วัสดีครับ สวัสดียามเช้าวันนี้ครับนะสำหรับเช้านี้ครับผมมีวัตถุมงคลนะครับนะของหลวงปู่จื่อนะฮะมาแบ่งปันพี่น้องนะฮะทั้งหมดวันนี้มี สิบห้า รายการนะครับแล้วก็มีของเจ้าสัวพันล้านนะครับที่ลังละเป็นแสนนะพี่นะฮะได้มาสององค์พี่มาแบ่งปันพี่น้องในราคาเบาๆวันนี้ครับนะสำหรับวันนี้พี่นะฮะผมบอกเลยว่ามีรายการพิเศษและก็มีหมวกอื่นไอ้หมวกอุ่นอุ่นนะครับมาเปิดนะฮะ ประมาณเจ็ดรายการพี่นะฮะหมวกอุ่นมาเปิดประมาณเจ็ดรายการและลุ้นตอนนี้เหลือประมาณ สามสี่ ลุ้นนะพี่นะฮะลุ้นละห้าร้อยเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบนะฮะถูกใจพี่ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งเลยครับนะรายการที่หนึ่งวันนี้ครับขอนำเสนอมาที่นะฮะรายการนี้เลยครับนี่ รายการนี้ครับนะฮะเป็นเหรียญหล่อเนื้อรวมมวลสารเกจิครับนี่ นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูสักครู่นะครับ นี่พี่ นี่ครับ นี่ครับเขาประมูลกันอยู่นะฮะได้ประมาณ สี่พัน เนี่ยไป สามพันเจ็ดร้อย นะครับนะเป็นโอ่งนะครับพี่สามารถเอาไปทุบได้เลยนี่ครับเป็นรายการนี้ฮะ นี่ครับเหรียญหล่อเนื้อรวมมวลสารเกจินะครับบรรจุในโอ่งดินเผานี่ฮะลุ้นหน้ากากทองคำห้าเหรียญนะและลุ้นหน้ากากเงินเก้าเหรียญนะครับจะสร้างร้อยองค์นะครับนะว่าจะเป็นเนื้ออะไรและมีลุ้นได้นะลุ้นหน้ากากเงินด้วยหน้ากากทองคำด้วยนะครับ สี่พัน ผมไม่เปิดนะครับนะผมเปิดเพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะขอคนที่รับได้พี่นะครับขอคนที่เอาไปบูชานะครับนี่ นี่ครับ ในนี้จบกันที่ สี่พัน นะครับผมขอแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมขอแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะแกะใต้โอ่งก็ได้นี่ สักครู่นะพี่นะ นี่พี่โอ้โห เป็นไงพี่นะครับ นี่ต้องขึ้นปกเลยนะพี่ผมว่านี่ โอ่งนะครับ ทุบได้เลยนะพี่นะฮะทุบตรงนี้ก็ได้หรือทุบอ่าเต็มใบก็ได้พี่นี่ นะครับจะมีพระอยู่ด้านในนะพี่นะเป็นลุ้นเอาเองนะพี่นะนี่ นะครับนี่แกะด้านล่างได้นะครับอ่ะ นะฮะพี่รายการที่หนึ่งนะครับรายการนี้นะพี่ชอบถูกใจพี่ปิดเข้ามาได้นะครับรายการนี้เอาไปลุ้นเองที่บ้านได้เลยนะครับนะฮะ นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สี่พัน ผมไม่เปิดนะครับ นะครับราคาไปไกลแล้วพี่นะครับนะ อ่าน่าจะตกอยู่ประมาณ สามพัน สี่พัน สองพัน กว่ามีแน่พี่นะครับ นะครับผมเปิดแค่ หนึ่งพันแปดร้อย พอพี่นะครับนะ พี่นะใส่กล่องให้พี่ กล่องใส่ยาก อ่ะ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับเสร็จเรียบร้อย มาครับมาโอเคนี่ครับเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยครับนี่โอเคนะหนึ่งพันแปดร้อยนะครับนี่เขียนอยู่รายการที่สี่สิบห้า มาลุยกันต่อพี่ชายฮะรายการที่สองครับ นะครับเปิดหมวกอุ่นวันนี้ผมเปิดหมวกอุ่นให้ประมาณเจ็ดรายการนะครับหมดแล้วพี่นะครับเหลือลุ้นประมาณ สามสี่ ลุ้นนะฮะไว้ให้พี่น้องที่จะเอาลุ้นกันนะนะฮะห้าลุ้นห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทีหลังนะครับสำหรับรายการที่ยังพอมีอยู่เดี๋ยวผมอัปเดตให้พรุ่งนี้อีกทีนะนะแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะมีนะทีเด็ดแน่นอนนะพรุ่งนี้นะครับเซอร์ไพรส์ นี่ครับ <coughs> มาครับ รายการที่สองนะครับนะขออนุญาตเปิดออกมาครับ มีแค่เจ็ดองค์นะพี่นะแล้วก็มีเหรียญยืนเหรียญยืนนะฮะแล้วที่พิมพ์เดียวกับหลวงปู่ศิลาครับนะเหมือนพระพุทธเจ้าสิบชาติเลยครับแล้วก็มีเหรียญบอยท่าพระจันทร์นี่ฮะที่รังรังเป็นแสนนะพี่ที่เสกที่ภาคใต้นะฮะเจ้าสัวพันล้านนะพี่นะพังประการ นี่ครับขออนุญาตเปิดนะครับนะองค์นี้ โอ้โหรายการนี้เปิดมาชุบทองเหรียญเหรียญจริงนะฮะพี่ใหญ่สวยเลยนะนี่พี่ดูฮะ พี่ดูอย่างนี้ฮะดูความคมความสวยได้เลยไม่ต้องส่องกล้องก็ดูดูความสวยได้เลยนะฮะนี่ครับเลข code number นะฮะสี่ศูนย์นี่ชัดเจนพี่ นะครับเลข code number สี่ศูนย์ชัดเจนนะครับเนื้อชุบทองโบราณพี่ลงยาเขียวลงยาหลังลงยาขอบนะฮะนี่ โอ้โหสวยจริงครับเหรียญจริงใหญ่มากพี่นะครับนะคือสวยเลยอะพี่นะฮะเต็มหน้าเต็มใบหน้าเต็มองค์เลยนะฮะรายการนี้นะครับนะผมขออ่า ห้าร้อยบาทนะครับขอที่ห้าร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับนะรายการที่สองครับ ต่อมาเป็นรายการที่สามครับ รายการที่สามขออนุญาตเปิดนะครับ รายการนี้เนื้อชุบแบ็คโรเดียมหน้ากากเพชรเสมือนจริงพี่ตอกพระพุทธรอบเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์หกครับ โอ้โห รายการนี้ขออนุญาตแกะนะพี่ นะครับนะเขาบอกว่ารุ่นนี้นะฮะ สวยมากนะครับงานเพียวแล้วก็เป็นอ่าเพชรเสมือนจริงนะครับรุ่นนี้ นะครับรุ่นนี้แรงนะพี่นะฮะทุนมาก็ตกสี่ห้าร้อยแล้วเนี่ยพี่นี่ฮะ รุ่นนี้นะที่ผมบอกนะบอกว่าสวยจริงนะครับ นะครับอยากให้เก็บพี่นะครับอยากให้เก็บอยากให้มีเก็บนะฮะ นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมณตอนนี้พี่ นะครับแล้วก็หลวงปู่นี่ตอนนี้ก็นี่ พี่ดูแววตาครับนี่ อุ้ยสวยจริงนะครับนะนี่ นะครับนะเป็นที่นิยมที่สุดนะพี่ตอนนี้นะฮะเนื้อแบล็คโรเดียม นี่ฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์หกนะครับหนึ่งศูนย์หกรายการที่สวยมากนะครับรายการนี้ผมขอแค่แปดร้อยพอพี่ นะครับขอแค่แปดร้อยพอพี่ชายนะครับสวยนะรายการนี้เป็นพันนะพี่ นะครับรายการที่จบมันเป็นพันแล้วนะครับวันนี้ผมเห็นอยู่ นี่ฮะ นี่ครับแบ็คโรเดียมนะครับเพชรเสมือนจริงครับ นี่ฮะ มุมไหนก็สวยพี่นะ นี่ฮะ นะครับแปดร้อยบาทพอพี่ชายนะครับรายการนี้ นะครับน้องขอที่แปดร้อยบาทพอนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับนะองค์ที่สามครับนะฮะองค์ที่สามนะ นี่ฮะผมเห็นเมื่อวานนะพี่เนี่ยนี่พี่ ใส่กรอบเนี่ยจบไปแปดพันนะผมเปิดไปสามพันเองเนี่ยฮะ ใส่กรอบจบไปแปดพันนะผมเปิดไปสามพันพี่ สุดจัดไหมพี่นะฮะ ผมบอกแล้วผมแบ่งปันพี่นะครับราคานี้นะฮะ มาดูกันต่อพี่ชายรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่นะครับนะขออนุญาตเปิดนะพี่ชายนะครับรายการที่สี่ โอ้โหรายการที่สี่เปิดออกมาพี่ อุ้ย เป็นเนื้ออะไรพี่ตอกน้ำเลิกตอกพิเศษด้วย เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามนะปะ นี่ฮะ เรียบกรอบด้วยเนื้อทุบ สองเค องค์ดำพื้นดำจีวรท้องหมวกท้องครอบท้องต่อเก้ารอบ นี่ฮะรายการนี้ขอที่แปดร้อยบาทพอพี่นะครับขอที่แปดร้อยบาทพอพี่นี่ฮะ เรียบกรอบพร้อมใช้งานด้วยเอาไปเอาไปพี่นะครับรายการที่สี่ครับต่อมาเป็นรายการที่ห้าครับ นะครับแต่นี่ตกเป็นพันนะน่าจะประมาณพันสองพันสามได้พี่นะฮะ พันหกก็มีนะฮะบางที่ นี่ฮะมาที่รายการที่ห้ารายการที่ห้าขออนุญาตเปิดนะครับเนื้อทองแดงมันปูนครับลงยาพื้นส้มหลังลงยาส้มลงยาขอบขาวพี่ เลขโค้ดเบอร์โอ้โหหนึ่งหนึ่งครับ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งนะห้าร้อยบาทพอพี่นะครับห้าร้อยบาทพอพี่ชายนี่ครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งนะครับนะห้าร้อยบาทนะครับนะรายการที่ห้า นะครับต่อมารายการที่หกครับนะ เปิดแค่ แปดลุ้นนะอ่าหกเจ็ดลุ้นนะครับ เหลือสององค์ท้ายครับเปิดแค่นี้พอพี่นะแล้วก็ใครจะเอาลุ้นก็เหลือสามสี่ลุ้นพี่นะครับลุ้นละห้าร้อยบาทนะครับหมดแล้วหมดเลย นะครับโอ้โหมาเปิดกันต่อพี่องค์นี้ องค์นี้เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเงินหน้ากากชุบทองครับนี่ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองโอ้โหพี่ เลขโค้ดเบอร์สวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่หลังนี้นะครับเลขโค้ดเบอร์สวยๆอย่างนั้นเลย นี่ฮะ โอ้โหว้าว สวยจริงครับสวยจริงนะฮะ รายการนี้เอาไปพี่นะครับหกร้อยบาทพอนะครับขอหกร้อยบาทพอพี่ชายนะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่ เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดขออนุญาตเปิดครับโอ้โหรายการเนื้อตะกั่วนะฮะหน้ากากชุบทองเต็มวงในลงยาขอบแดงครับนี่ อุ้ย โอ้ย อุ้ยสวยรายการที่สวย โอ้เลขโค้ดเบอร์หกสองรวมกันได้แปดนะฮะ เลขโค้ดเบอร์หกสองรวมกันได้แปดครับเนี่ย โอ้ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับต่อโค้ดรวมนะฮะ โอ้อย่างนั้นหน้าอย่างนั้นทองคำเลยพี่นะฮะรายการที่สวยจริงพี่หน้ากากวงในนะครับหน้ากากวงในเต็มแผ่นนะครับ รายการนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะฮะรายการนี้ขอเจ็ดร้อยบาทนะครับนี่ ต่อมาองค์สุดท้ายพี่นะฮะองค์สุดท้ายของอ่าเปิดซีนนะครับนะฮะเดี๋ยวมียืนต่อนิดหนึ่งนะฮะ นะอัปเดตหน่อยพี่ได้มาที่สามองค์นะได้มาที่หน่อย หายากและแพงด้วยพี่นะฮะตอนนี้ราคาแรงแรงเลย มาเปิดโอ้โหได้เนื้อชุ่มเงินนี่ตัดขอบหลังเรียบนะฮะเก้ารอบพี่ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าพี่จ๋า เลขโค้ดเบอร์หนึ่งเก้าพี่จ๋านะฮะรายการที่แปดนะครับ โอ้โหนะแปดร้อยพี่นะฮะลองเลือกชมดูนะฮะ รายการนี้แปดร้อยมา ไม่ลงยาเอาเท่าไหร่ดีอ่ะขอเจ็ดร้อยลดให้ร้อยหนึ่งนะฮะขอเจ็ดร้อยลดให้ร้อยหนึ่งพี่ชายนะครับนะถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะครับมาดูกันต่อไปกันต่อพี่ชายนะครับเฮ้ยไม่ได้ ขอแปดร้อยเท่าเดิมพี่ขอแปดร้อยเท่าเดิมเป็นรายการพิเศษเนาะอ่ะขอแปดร้อยเท่าเดิมพี่นะครับต่อมาครับรายการที่เก้าครับมาเป็นรุ่นอ่าพระพุทธเจ้าสิบชาติเหมือนของปู่นะครับแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นรวยยั่งยืนนะครับรายการนี้ครับนะนี่ สามารถเอาไปให้ปู่จานได้นะครับนะเพราะเขาเว้นไว้ให้นะครับเลขค้นเบอร์หกแปดนะครับนี่ นี่ครับเป็นตะกั่วหลังเรียบลงยาจีวรครับเลขค้นเบอร์หกแปดนะครับนี่ รายการนี้หกร้อยเหมือนกันนะหกร้อยบาทนะครับรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบครับ รายการที่สิบเป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่เลขค้นเบอร์สี่ห้านะครับเลขค้นเบอร์สี่ห้าเนื้อสามกษัตริย์นะครับเงินทองหน้าครับนะรายการนี้ผมขอที่แปดร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่แปดร้อยบาทนะประมาณราคาประมาณนี้นะเป็นพันแล้วที่อื่นเป็นพันแล้วพี่นะครับขอแปดร้อยบาทพอพี่เท่าเดิมนะเท่าเดิมต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนี้ฮะ นี่เป็นยืนนะครับองค์นี้ผมขอแค่ห้าร้อยบาทพอพี่นะครับองค์นี้ผมขอแค่ห้าร้อยบาทนะเนื้อแบล็คโรเดียมนะฮะแบล็คโรเดียมพ่นทรายครับนะรายการที่สิบเอ็ดนะห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สองครับเป็นเนื้อนี้พี่นะฮะเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรนะครับนะมีสององค์เลย นะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวร นี่ฮะ โอ้โหเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดพี่รายการนี้หกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทนะครับต่อมารายการที่สิบสามครับรายการที่สามเป็นรายการเดียวกันเลยพี่ชายนะครับแต่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามสามครับแต่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามสามนะครับนะหกร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สี่ครับเป็นเหรียญพระปิดตาพรหมการนะครับของบอยท่าพระจันทร์นะครับที่ร้อนแรงกันมาทีเดียวครับนะเมื่ออ่าเดือนที่แล้วหรือสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนี่บอกเลยว่าแรงสุดๆนะฮะรายการที่สี่นี่ นี่ครับอันนี้ของบอยท่าพระจันทร์นะพี่ นะครับเลขคนเบอร์ห้าแปดเจ็ดหกครับนี่ฮะที่ร้อนแรงครับนี่ นี่ครับขอสี่ร้อยบาทพอพี่ นะครับใครที่ศึกษาและสะสมอยู่จะรู้อยู่ว่ารุ่นนี้แรงมากนะครับนะผมขอเปิดแบ่งปันที่องค์ละสี่ร้อยบาท นะครับผมขอเปิดแบ่งปันที่น้ององค์ละสี่ร้อยบาทนะของเทนะพี่นี่ฮะ เจ้าสัวพันล้านนะครับ วัดพระธาตุอ่าวรวิหารนะศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีนะครับนี่ นี่ครับ ผมบอกเลยว่าของแท้แน่นอนนี่นี่ ของปลอมมีนะพี่ระวังระบาดเด้อนะครับนะนี่รายการที่สิบสี่นะครับนะครับ ขอสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีพี่นะครับต่อมารายการที่ห้าครับ นี่ รายการนักนี่รายการนี้เนื้อทองแดงผสมชนวนนะครับหน้ากากอัลปาก้าเนี่ย เลขค้นเบอร์หกสามห้าเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์หกสามห้าเจ็ดนี่พี่ นี่ฮะ รายการนี้ก็สี่ร้อยบาทนะฮะลองเลือกชมดูนะครับนะลองเลือกชมดูพี่นะฮะรายการที่สิบห้าต่อมารายการที่หกนะขออัปเดตนิดนึงพี่ยังอยู่นะครับ ยังอยู่เผื่อพี่น้องว่าเข้าใจว่าปิดไปแล้วนะครับยังอยู่นะครับรายการนี้ครับนะฮะเป็นรายการพิเศษสัมมนาคุณ นี่ฮะ นี่พี่โอ้โห รายการนี้ที่สำคัญนะพี่นะฮะสำคัญที่สุดคือ นี่ครับ เป็นเลขเก้าด้วยครับ สำคัญเลยเป็นเลขเก้าด้วยครับนะฮะ มีคำสอนของปู่จือด้านหลังนะครับนี่ นะครับเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะขอคนที่รับได้นะตั้งโชว์ตั้งบูชาได้นะครับ นะฮะเลขเก้าพี่หาไม่ได้แล้วนะครับที่สำคัญเป็นเลขเก้าด้วยพี่นะครับ นะฮะ ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านด้วยพี่นะฮะที่ติดตามนะครับนะฮะ อี พี นี้ก็มาแบ่งปันพี่น้องนะครับนะวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะครับขอบคุณมากครับพี่